ครับผมเจอพี่พลจากคลิป YouTube นะครับตอนแรกผมก็หาความรู้เรื่องการเทรดนะครับพอดีก็ไปเจอคลิปที่พี่พลอธิบายเรื่องกองทุนครับ แล้วผมก็เลย เริ่มสนใจก็เลยเพิ่งรู้จักกองทุนตอนแรกก็เลยหาดู YouTube แล้วก็เปิดไปดูเรื่อยๆครับ ก็เลยคลิกเข้าไปดูในช่อง YouTube พี่พลก็เห็นมีพี่พลมีให้ความรู้ด้วยครับ แล้วผมก็เลยเริ่มติดตามพี่พลมาเรื่อยๆครับผม ไม่ได้แกะหน้าเพจพี่พลครับแต่ว่ามีการติดตามเพจของพี่พลอยู่เรื่อยๆครับเพราะตั้งใจจะเรียนกับพี่พลอยู่แล้วครับผมก็จะเข้าใจผิดในหน้าเพจของพี่พลก็เลยว่ารอเรียนกับพี่พลดีกว่า ว่าไม่รู้ว่าแกะไปไม่รู้ว่าพื้นฐานกับเทคนิคความรู้ที่เรามีอยู่จะใช้ได้กันไหมครับกลัวความรู้จะเป็นพิษครับก็เลยไม่แกะซะดีกว่า ผมก็เลยว่าตั้งใจรอเรียนกับพี่พลดีกว่าครับผม ครับเพราะว่าผมได้ติดตามพี่พลมาสักระยะหนึ่งครับแล้วก็มี feedback แล้วก็มีผลงานของนักเรียนของพี่พลครับ แล้วผมก็เริ่มติดตามพี่พลแล้วก็เลยรู้ว่าพี่พลมีการสอนสไตล์ไหนบ้างครับมีการเทรดสไตล์ยังไงตรงกับจริตของเราไหมครับแล้วก็ผลงานของพี่พลก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนครับแล้วก็ผมชอบที่พี่พลอธิบายเข้าใจง่ายครับ แล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนซึ่งตอนนั้นผมติดตรรกะผมไปเจอคลิป demand supply ซึ่งพี่พลอธิบายตรรกะได้ชัดเจนมากผมก็เลยถูกจริตผมก็เลยเลือกที่จะลงเรียนกับพี่พลครับผม พอก่อนมาเจอกับพี่พลนะครับผมก็ยังไม่ได้เข้าไปตลาดสักเท่าไหร่ครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการศึกษาซะมากกว่าครับแล้วก็ เรียนจากที่นู่นที่นี่ครับแล้วก็ทีนี้ก็เหมือนรู้สึกว่าความรู้เป็นพิษครับมันตีกันไปหมดเราไม่รู้ว่าจะหยิบตรงไหนมาใช้อะไรเมื่อไหร่ครับ แล้วก็พอมาเรียนกับพี่พลแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมากๆเลยครับแล้วก็ความรู้บางอย่างเราก็รู้สึกว่าแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้เลยก็ได้ครับแล้วก็ใช้ความรู้แค่นิดเดียวแต่ว่าเรารู้ว่าเราจะใช้ความรู้ของเรายังไงครับผมก็เลยรู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆเลยครับ ผลของการฝึกกับพี่พลนะครับดีขึ้นมากๆเลยครับผมมั่นใจตัวเองมากๆเลยว่าผมสามารถเป็นเทรดเดอร์ได้แล้วผมก็ตอนนี้ก็ยังดีใจอยู่แล้วก็ยังต้องฝึกอยู่ครับ ครับก็ถ้าเทียบความรู้ของพี่พลกับของที่อื่นเนี่ย สิ่งคอร์สที่พี่พลสอนนี่แตกต่างจากที่อื่นเลยก็คือการ coaching ครับเพราะพี่พลจะลำดับขั้นตอนให้แล้วก็บอกความรู้ให้ว่าเราจะใช้ความรู้ของเรายังไง ความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ตอนไหนแล้วก็ พอถึงตอน coaching อ่ะพี่พลก็จะแนะนำเป็นรายคนเลยครับว่า ความรู้ของเราที่เรามีอยู่เราควรจะใช้ยังไงบ้างครับแล้วก็แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ความถนัดแล้วก็แล้วแต่จริตพี่พลก็จะแนะนำครับ เรื่องความมั่นใจครับแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราผิดตรงไหนผิดอะไรบ้างหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างครับแต่ตอนนี้ผมดีขึ้นมากแล้วผมรู้ว่าผม ผิดอะไรอยู่แล้วผมรู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็ผมรู้ว่าผมต้องพัฒนาอะไรต่อ เนื้อหาที่พี่พลเรียบเรียงมานะครับ เนื้อหาของพี่พลจะมี2ส่วนนะครับ มี ส่วนของวิดีโอนะครับ ก็ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ตั้งแต่ forex คืออะไร forex มียังไงบ้าง มีตลาด มีการซื้อขายยังไง เวลาเปิดปิดของ forex เป็นยังไง เวลาที่ควรเทรดที่เหมาะสมเป็นยังไงบ้าง และความรู้ต่างๆที่จำเป็นสำหรับ forex และจนมาถึงหน้าเทรด setup ครับ เทรด setup พี่พลก็จะมีหน้าเทรดต่างๆให้เราเลือกใช้ครับ มีความรู้ ตั้งแต่พื้นฐานจนถึง advance นะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้ แล้วก็จะมาเข้าสู่ส่วนที่เป็น coaching ครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น coaching ก็จะเป็นการสอนของ ที่พลเคยสอนพี่ๆ และมีการ coaching และมีการตรวจการบ้านครับ แล้วพอเราเรียนวิดีโอส่วนนี้เสร็จแล้วพี่พลก็จะให้มาเรียน coaching ของพวกเราครับ แล้วก็จะมีการตรวจการบ้านก็จะมีการแก้ปัญหา เป็นรายบุคคลครับ ว่าคนนี้ควรเพิ่มเติมตรงไหนหรือเปล่า โดยที่พี่พลจะไม่ บังคับให้เราต้องเทรดสั้นหรือเทรดยาวครับ พี่พลก็จะให้เทรดไปตามจริตของเรา แล้วพี่พลก็จะให้ลองปรับแก้ไขดูว่าเราชอบแบบนี้ไหมลองเพิ่มเติมแบบนี้ไหมหรือว่าเราจะลองลดไหมถ้าเราทำแล้วมันฝืนพี่พลก็จะบอกว่างั้นก็ไม่เป็นไรเทรดให้เป็นเราที่สุดก็พอครับผม สำหรับส่วนเนื้อหาของพี่พลถ้าตั้งใจมากพอแล้วก็ตั้งใจฝึกมากพอผมว่าเพียงพอครับเพียงพอมากเพราะว่าส่วนเนื้อหาของวิดีโอของพี่พลก็รวมๆแล้วก็อยู่ที่60 ชั่วโมงครับ ซึ่งเยอะมากๆ อาจจะต้องใช้เวลาเรียนสักประมาณ1 เดือนครับ หรือถ้าใครตั้งใจมากๆก็อาจจะต้องเยอะกว่านั้น ถ้ามีการทวนครับ อาจจะอยู่ที่2 ถึง 3 เดือนด้วยซ้ำครับ ในการ เรียนแล้วก็ทบทวนเนื้อหาที่จะเข้าใจทั้งหมดครับ ครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรียนวิดีโอแรกๆเลยครับ ตอนแรกๆก็ รู้สึกว่าเราจะทำได้ไหม อันนี้รู้สึกจริงๆครับ พอเข้าคลาสก็รู้สึกเก่ง เพราะพี่ๆทุกคนเขาเก่งมากเลยครับ แล้วก็2 สัปดาห์แรกเครียดมาก พอหลังจากนั้นก็เริ่มผ่อนคลายพี่ๆเป็นกันเองกันมากครับ แล้วก็สนุก ตอนนี้ก็มีจับกลุ่มช่วยเหลือกันคุยกันตลอดครับกับพี่ๆเขา สำหรับ เข้าแล้วคมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นเป็นจริงมากๆครับ ส่วนตัวผมชอบมากเลยเพราะผมก็ยังทำงานประจำอยู่ครับ ใช้เวลาเทรดและการถือ position ประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาทีไม่เกินนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีครับออเดอร์ผม แล้วก็ไม่ค่อยจิตตกเท่าไหร่ครับเพราะเข้าแล้วก็พุ่งเลย ครับ จังหวะการเข้าเทรดของผมก็เสถียรขึ้นครับ ผมก็เริ่มจับจังหวะตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็หน้าเทรดที่เราทำได้แล้วก็สามารถทำได้ซ้ำๆเดิมๆได้ครับ แล้วก็สามารถวัดผล แล้วก็จับสถิติได้ครับ มีการบันทึกผลได้ มีการติดตามผลงานของตัวเองได้ครับ แล้วก็ สามารถพัฒนาต่อยอดได้ แล้วก็มาดูย้อนหลังได้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า เพราะบางทีบางช่วงเราอาจจะ ทำไปไม่มีการวัดผลหรือว่าการบันทึกผลที่ถูกต้อง เราก็จะติดตามผลงานเราไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าเราผิดตรงไหนบ้าง เราก็จะทบทวนตัวเองไม่ได้ด้วยครับ แต่ว่าพอมาเรียนกับพี่พลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พลสอนมาก็สามารถทำได้หมดครับ เราวัดผลของตัวเองได้ เราดูพัฒนาการของตัวเองได้ แล้วก็เราไม่ได้มโนว่าเรามีการวัดผลมีการบันทึกสถิติเพื่อมาดูว่าผลงานเราเป็นยังไงบ้าง ครับรู้สึกขอบคุณพี่พลมากครับผมก็อยากให้พี่พล สร้างเทรดเดอร์ เก่งๆในเมืองไทยต่อไปครับและยังอยากให้พี่พลสอนทุกๆคนต่อไปครับ สำหรับผมแล้วนะครับ เพื่อนๆที่สนใจ ลงเรียนกับพี่พลให้ลงเรียนเลยครับเพราะผมก็ผ่านการเรียนมาหลายที่แล้วครับ แล้วก็ ผมตั้งแต่เรียนมาผมก็แบบเราไม่รู้ว่าเราผิดอะไรตรงไหนบ้างเราไม่รู้การวัดผลแล้วก็ดูแค่วิดีโอแล้วก็ไม่มีการพูดคุยกัน แล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่มาเจอพี่พลอ่ะผม ดีใจขึ้นมากแล้วผมก็รู้สึกว่าผมสามารถเป็นเทรดเดอร์ได้จริงๆครับและอยากฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจอยู่นะครับถ้าตัดสินใจอยู่ก็ให้รีบลงเรียนเลยนะครับไม่เสียดายแน่นอนครับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับผมสำหรับคนที่ก๊อปปี้วิชาพี่พลไปสอนนะครับ สิ่งที่ผมจะเตือนก็คือ ผมอยากจะบอกว่าไอ้ความรู้ที่คุณเอาไปจากพี่พลน่ะ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าพี่พล ไม่ได้สอนตามทฤษฎีทั้งหมดนะครับมันก็มีในส่วนของประสบการณ์ที่พี่พลแฝงมาให้ด้วยนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาหน้าเทรดของแต่ละคนซึ่งความรู้พื้นฐานเป็นชุดเดียวกันก็จริงครับแต่ว่าวิธีการเอาไปใช้ในความรู้ในชุดความรู้นั้นอ่ะแตกต่างกันออกไปพี่พลก็จะสอดแทรกประสบการณ์ให้เหมาะสมกับ เทรดเดอร์แต่ละท่านที่มาลงเรียนกับพี่พลครับว่าแต่ละคนต้องปรับแก้ยังไงบ้างครับ แล้วคนที่ เผลอเข้าไปลงเรียนนะครับไม่รู้จริงๆผมว่าเข้าไปติดตามความรู้ในเพจของพี่พลหรือว่าใน YouTube ของพี่พลก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีตังค่าคอร์สหรือว่ายังไงพี่พลก็ยินดีให้ความรู้ฟรีที่หน้าเพจนะครับมีทั้ง trade setup มีทั้ง mindset นะครับฝากให้เพื่อนๆพี่ๆไปติดตามก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์กัน เวลาพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมาลงเรียนกับพี่พลครับขอบคุณครับ